สวัสดีชาว World of Tanks Blitz ทุกท่าน ตอนนี้อยู่ในช่อง อาร์ พี เอ็กซ์ ดี Gamer Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถถัง อี ร้อย นะครับ ซึ่งชื่อเต็มๆของมันคือ Panzer Kampfwagen อี ไอ หนึ่งร้อย หรือ อี ร้อย เป็นรถถัง Heavy Tank Tier สิบ ของฝั่งเยอรมัน แต่ตามจริงแล้ว อี ร้อย นั้นเป็นรถถัง Super Heavy Tank หรือแปลว่าสุดยอดรถถังหนัก ซึ่งต้องน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันถึงจะเรียกว่า Super Heavy Tank อี ร้อย นั้นถูกสร้างในเดือนมิถุนายนคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยบริษัทเฮนเชล แต่จบภายในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เนื่องจากโดนอังกฤษบุกยึดโรงงานนาซีเยอรมัน ทำให้สร้างได้แค่ตัวถังเท่านั้น ซึ่งเกราะเสริมด้านข้างตัวถังยังไม่ได้สร้างด้วยซ้ำ ต่อมาผมจะให้ดูอุปกรณ์ที่ผมแต่งนะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม ต่อมามาดูสเปครถถังกันนะครับ อี ร้อย นะมีความทนทานอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เกราะป้อมปืนด้านหน้า สองร้อยห้าสิบ ด้านข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวถังด้านหน้า สองร้อย ด้านข้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้านหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ โอกาสไฟไหม้เมื่อเครื่องยนต์ถูกชน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะการมองเห็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตร เวลาบรรจุ สิบห้าจุดเจ็ดแปด วิ การเจาะเกราะโดยเฉลี่ยลูก เอ พี สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลูก ฮีท สามร้อยหกสิบเจ็ด ลูก เอช อี เก้าสิบสี่ ความเสียหายโดยเฉลี่ยลูก เอ พี หกร้อยสี่สิบ ลูก ฮีท ห้าร้อยห้าสิบ ลูก เอช อี เก้าร้อยหกสิบ ระยะเวลาเล็ง ห้าจุดศูนย์ การกระจายกระสุนที่ หนึ่งร้อย เมตร อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสามศูนย์ มุมยก ยี่สิบ มุมกดลบเจ็ด ความเร็วสูงสุดเดินหน้า สามสิบ ถอยหลัง สิบห้า ความเร็วเฉลี่ย ยี่สิบสี่ น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดหก ตัน หรือปัดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ได้เลย กำลังเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์ ต่อไปมาดูที่ Armor Inspector กันนะครับ มาดูเกราะกันชัดๆ ก็นี้แหละครับ หน้าตา อี ร้อย ด้านหน้าจะหนา สองร้อยห้าสิบ ก็คือตรงแก้มป้อมครับ ซึ่งปัดเป็น สองร้อยแปดสิบสาม หรือ สองร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้า สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบห้า อันนี้ด้านหน้าตัวถังนะครับ เสาะหนา สองร้อย อยู่เพจบนนะ ปัดเป็น หกร้อย เลย มันจะเป็นมุมทะแยงนะ ส่วนเพจล่างนี่หนา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ แต่มันจะเป็นมุมเอียงลาดเอียงไป หนาประมาณ สองร้อยหกสิบ ถ้าปัดไปแล้ว ด้านข้างจะหนา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ สเปซอาร์เมอร์หนา หกสิบ ด้านข้างป้อมหนา หนึ่งร้อยห้าสิบ ฮะ ปัดเป็นก็ สองร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ แบบนี้เลย มันเป็นมุมเอียง มุมเอียงจะกว่าขึ้นนิดนึง เห็นไหม ด้านหลังก็หนา หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกด้านจะเว้นด้านหน้า ด้านหน้าจะหนา ร้อย สองร้อยห้าสิบ ด้านหลังก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนกันตรงตัวถัง ด้านบนหนา สี่สิบ บนป้อมหนา หกสิบ ก็เพจส่วนแผ่นปืนนี่หนา สองร้อย สามร้อย ซึ่งอย่าไปยิงเลยนะ โคตรหนา บอกเลย ก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวฝากเพื่อนๆกันนะครับผม หนึ่ง หนึ่งคลิปนะครับผม เชิญชมครับ เพื่อความอรรถรสผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะครับ จนกว่าจะจบตานะครับ
Bewegung! Kritischer Treffer! Volltreffer! Ha, der ging voll durch ihre Panzerung! Wir haben sie voll erwischt. Wir haben sie! Der ging voll durch ihre Panzerung. Richtschütze ausgefallen. Wir feuern blind. Sie haben uns. Los!
ก็จบไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิป replay นี้ ตอนนี้ผมทำ damage ได้ สามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม damage ความความเสียหายได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ ได้เงินมาทั้งหมด สามหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด หักลบแล้วเหลือแค่ หมื่นห้าพัน ทำความเสียหายมากที่สุดในทีม แต่ผมตายเพราะว่าเพราะ เอ็ม ห้า โยนะครับผม ก็จบการรีวิวนะครับผมกับสำหรับ E ร้อย นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยครับ แล้วก็แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ